สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตงานที่มหาสารคามกันนะครับอำเภอเมืองครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับว่าไปถึงไหนกันแล้ว หน้างานนะครับตอนนี้เราปูหญ้าเทียมนะครับรุ่นพาย50นะครับ เป็นตัวรองท็อปของเรานะครับผม ก็ปูเป็นหญ้าเทียมพาย50สลับสีนะครับสีทูโทนสลับสีนะครับก็มีเขียวอ่อนกับเขียว เข้มนะครับ ก็วางสลับสีกันนะครับ ขนาดสนาม30 คูณ 50 เมตรนะครับ ก็เป็นสนามฟุตบอล7คนนะครับ ก็นี่ฮะ ตอนนี้ก็ดำเนินการตัดเส้นสนามครับ อันนี้เราตัดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเส้นขาวมาลงครับ เส้นก็คือเป็นเส้นหญ้าเทียมสีขาวนะครับเอามาลง นะครับรอยต่อต่างๆนะครับระหว่างตัวหญ้าเราต่อเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดเส้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่า เขาตัดเส้นกันยังไง นะครับ ก็วิธีการตัดเส้นนะครับก็ ในแนวที่ต้องตัดเนี่ยก็ต้องใช้มืออาชีพในการตัดครับคนเป็นนะครับไม่นั้นตัดผิดพลาดได้ นะครับ เมื่อตัดเสร็จ นะครับ ก็จะต้องให้ทำการตีแนวนะครับเป็นร่องเส้นนะครับตัวนี้จะทำให้ตรงเป๊ะเลยนะครับ ตีแนวแบบนี้นะครับแบบนี้ฮะ อันนี้ตีแนวเพื่อมากรีดอีกทีนึงนะครับตีแนวไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้แม่นยำนะครับ เพื่อให้เส้นตรงเป๊ะนะครับ ต้องละเอียดนะครับงานพวกนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับแพ็กตรงนี้จริงๆก็จะมีหินติดนะครับหินติด อันนี้เคลียร์ออกหมดแล้วนะครับสุดยอด งานออกมาดูดีมากครับ พอเราติดกาวบางทีมันมีหินติดตรงแผ่นรองรับกัน รองรับกาวนะครับ เขาเรียกจอยเทป เราต้องขูดออกให้หมดครับเนี่ยขูดออกหมดแล้วครับละเอียดครับงานที่นี่ละเอียดมากต้องยอมรับเลยครับ ก็ พอตัดเส้นเสร็จเราก็จะเป็นเนี่ยก็จะเป็นแนวอย่างนี้นะครับตัดเส้นแล้วก็เดี๋ยวเอาเส้นขาวมาลงนะครับ เนี่ย อันนี้คือเส้น ที่เราดึงเส้นไว้เนี่ย เป็นเส้นกรอบเขตโทษนะครับ ต้องดูให้ตรงลมแรงๆนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องล็อกให้ตรงฮะเล็งให้ดี เล็งให้ดีอย่าให้ใครเดินมาเตะนะครับ เสร็จแล้วพอได้เราตีเส้นเชือกก่อนนะครับแล้วค่อยจะดึงเต้าอีกทีหนึ่ง นะครับค่อยดึงเต้าอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ เส้นวงกลมกลางสนามนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นสีขาว หญ้าสีขาวนะครับ เป็นเส้นกลางสนามอันนี้เป็นวงกลมกลางนะครับ เราตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตีเส้นเหมือนวงเวียนนะครับตีสเกลเหมือนวงเวียนแล้วก็ตัดเลยครับ ตัดแล้วก็ทำ guideline ในการที่จะตัดล้อมรอบ และให้คนดำเนินการตัดต่อ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะปูจอยเทปแล้วก็ลงกาวนะครับ แล้วก็ติดเส้นขาว สนามนี้นะครับน่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจเข้ามาใช้บริการนะครับสามารถเข้ามาทดสอบสนามได้นะครับ หญ้าเทียมรุ่นนี้เป็นหญ้าเทียมต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะครับ ของหญ้าเทียมเพราะมีเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บนะครับ และมีอายุการใช้งานยาวนานและมีความนุ่มนวลสูงครับ หญ้าเทียมรุ่นพาย 50 ครับ เป็นหญ้าเทียมรุ่นใหม่นะครับ ที่ พัฒนามาให้ใกล้เคียงหญ้าจริงมากที่สุดครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวก่อนนะครับลมแรงมากเลยครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจเราและช่อง YouTube เราด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ